ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ล่าสุดเปลี่ยนเส้นทางอีกแล้ว พายุหินหนามหน่อพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 2 กันยายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ฝนที่จะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับในช่วงนี้ รวมถึงการพยากรณ์อากาศในอีก 7 วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่ในช่วงนี้จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังอ่อนลง และจะค่อยๆเพิ่มกำลังแรงขึ้นนะครับ หลายพื้นที่ก็เริ่มมีผลกระทบทำให้มีฝนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับในช่วงนี้ อย่างเช่นนะครับ ที่บริเวณกลางทะเลอ่าวพัทยาเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ได้เกิดพายุงวงช้าง อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณกรุงเทพมหานครนะครับ หลังจากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองทำให้หลายจุดเกิดต้นไม้หักโค่นรวมแล้วกว่า 20 ต้นนะครับบริเวณถนนเทพารักษ์ ถนนตัดใหม่ วัชรพลสะพานใหม่ เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่บริเวณจังหวัดภูเก็ตอำเภอถลางเมื่อเช้านี้ ได้เกิดน้ำท่วมรถนะครับ เกือบมิดคัน หนักสุดที่บริเวณอำเภอถลางสภาพ เป็นคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ ใกล้กับสนามบินภูเก็ต มีน้ำท่วมสูงจากฝนตกหนักทำให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ ที่จอดอยู่ถูกน้ำท่วมจนเกือบมิดคันนะครับ เจ้าของรถต้องขนย้ายรถหนี ซึ่งนะครับหนีน้ำไม่ทัน ในบางพื้นที่ก็เกิดน้ำท่วมสูง อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณณสิธรรม นอกจากพื้นที่ของประเทศไทยของเราแล้วนะครับ พื้นที่ของเพื่อนบ้านของเรา อย่างเช่นนะครับ ที่บริเวณพื้นที่บริเวณเมืองดาลัดประเทศเวียดนาม ก็เกิดน้ำท่วมขังสูงนะครับ จากฝนตกหนัก ฝนตกนาน ฝนตกแช่ อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ส่วนพื้นที่ประเทศไทยนั้นนะครับ ในช่วงนี้ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน จากในช่วงก่อนที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลง ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ร่องมรสุมจากกำลังอ่อนจะค่อยๆเพิ่มกำลังขึ้นนะครับ พาดเข้ามาผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนบน โยงสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมชายฝั่งเวียดนามทางตอนบนและอ่าวตังเกีย ซึ่งจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยรวมถึงบริเวณภาคใต้ จะเริ่มมีกำลังปานกลางนะครับทำให้ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ทางตอนล่าง จะเริ่มมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนในบางพื้นที่นะครับ ในวันนี้ จากนั้นในช่วงวันที่ 5-9 กันยายน ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนัก และคลื่นลมทะเลจะเพิ่มกำลังแรงขึ้นนะครับ เป็นกำลังปานกลาง คลื่นสูง 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นนะครับ จะต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้ เนื่องจากในขณะนี้ในด้านของพายุใต้ฝุ่นหินหนามหน่อ ซึ่งนะครับ ในขณะนี้ดูเหมือนว่าพายุจะไม่เคลื่อนที่นะครับ เนื่องจากพายุมีขนาดใหญ่และเคลื่อนที่ช้านะครับ ศูนย์กลางของพายุยังคงวนเวียนอยู่บริเวณด้านตะวันออกของเกาะไต้หวัน รวมถึงด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ในขณะนี้นะครับ ซึ่งมีทิศทางการเคลื่อนตัว มุ่งหน้าเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศเกาหลีใต้ต่อไปนะครับ และเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนะครับพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าไทยก็จริง แต่ผลอิทธิพลที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยก็มีมากนะครับ จากพายุที่มีลูกใหญ่ จะช่วยดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดแรงขึ้น และดึงร่องมรสุมให้เคลื่อนต่ำลงนะครับ และอาจจะโยงเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะก่อตัวขึ้นได้นะครับ ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ขอให้ติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ในด้านของพื้นที่ฝนในคืนนี้นะครับ ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น จะมีฝนตกหนักเข้ามานะครับในบางพื้นที่ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ 40 จนถึง 70% ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงเข้ามา บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณอุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส พื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนอีก 10 วันล่วงหน้า 2-4 กันยายน ร่องมรสุมกำลังอ่อน พาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำเวียดนามทางตอนบนและอ่าวตังเกีย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะค่อยๆเพิ่มกำลังขึ้น จากนั้น 5-8 กันยายน ร่องมรสุมกำลังแรงจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคอีสาน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมาก ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนในด้านของพื้นที่ภาคเหนือ 2-4 กันยายน ฝน 40-60% ของพื้นที่ จากนั้น 5-8 กันยายน ฝนเพิ่ม 60-80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยตลอดทั้งช่วง เกณฑ์ของฝนจะอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักตลอดทั้งช่วง และฝนตกหนักมาก จะเน้นในช่วงวันที่ 4 จนถึง 8 กันยายน พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลาง 2-4 กันยายน ฝน 30-40% ของพื้นที่ จากนั้น 5-8 กันยายน ฝนเพิ่ม 60-80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ภาคตะวันออก 2-4 กันยายน ฝน 40-60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จากนั้น 5-8 กันยายนฝนเพิ่ม 60-80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล 2-4 กันยายนฝน 40-60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จากนั้น 5-8 กันยายนฝนเพิ่ม 60-80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ พื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก 2-3 กันยายนฝน 40-60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วน 4-8 กันยายนฝนเพิ่ม 60-70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ตลอดทั้งช่วง โดย 4-8 กันยายน ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร โดยสรุปนะครับ ในช่วงวันที่ 2 จนถึง 4 กันยายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากกำลังอ่อนจะค่อยๆเพิ่มกำลังขึ้นเป็นกำลังปานกลาง และในช่วงวันที่ 5 จนถึง 8 กันยายน ฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีก จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ และลุ้นการก่อตัวในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชาระยะต่อไป ขอให้จับตาอย่างใกล้ชิด ส่วนในด้านของภารกิจการติดตาม เส้นทางของพายุทั้งสองลูกในขณะนี้นะครับ 13W และหินหนามหน่อ ในด้านของ 13W ได้สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเกิดปรากฏการณ์ฟูจิวาระเอฟเฟกต์ในด้านของพายุใต้ฝุ่นหินหนามหน่อ ได้ดึงในด้านของพายุดีเปรสชัน 13W ให้มารวมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นหนึ่งเดียว คือพายุใต้ฝุ่นหินหนามหน่อ ในขณะนี้อยู่ที่ละติจูด 22.0 องศาเหนือ ลองจิจูด 125.1 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 149 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของพายุใต้ฝุ่นลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มุ่งหน้า เคลื่อนตัวเข้าสู่เกาหลีใต้ต่อไป และจะเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในด้านของพายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ แต่จะส่งผลอิทธิพลทางอ้อม เนื่องจากมีลูกใหญ่มากนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ